เบลล่าตกใจ บุ๋มปนัดดาหลุดพูดถึงลูกเขยแบบนี้ ออกงานร่วมกันทำหลายคนฮือฮาและมีโมเมนต์คู่น่ารักน่ารักให้ได้ชมกันอย่างมากมาย ระหว่างบุ๋มปนัดดาและเบลล่าราณี โดยทั้งคู่ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ และแม่บุ๋มนั้นก็ได้บอกว่า ฉันดีใจที่ลูกเขยฉันหล่อ อ้าวแม่พูดอะไรไป สาวเบลล่าก็ตกใจ พูดไปหัวเราะไปบอกว่า แม่ออกตัวแรง งานนี้ทำเอาแม่บุ๋มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @boompanadda แล้วก็ได้เผยความในใจจากประเด็นข้างต้นว่า #ฉันพูดอะไรออกไปตอนที่พูดไปวันนั้น ก็ไม่นึกว่าจะปล่อยออนแอร์ออกมา แต่ดีใจด้วยกับลูกสาวจริงๆ อนาคตจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่แค่วันนี้รู้ว่าลูกสาวมีลูกเป็นสีชมพู ก็ดีใจสุดแล้ว @bellacampen ก็เรียกได้ว่าคุณบุ๋มปนัดดาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านจริงๆ ว่าแต่เรื่องลูกเขยเอาไว้ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะ
ทางทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ